ครับมาครับทุกคน วันนี้จะมาเปลี่ยนของเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ตัวเดิมๆตัวเดิมๆมันก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็ร้อยเชือกแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูครับ ของพี่ฮาร์ดนะครับ ซื้อจากพี่ฮาร์ดมานะครับเนาะ rkkspearfishing นะครับ จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับผม นี่ครับ สวยงามเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่แทนตัวนี้นะครับ ไปครับไปเปลี่ยนครับ ทางนี้ผมหมุนออกไม่ได้นะครับ แน่นนะ เดี๋ยวหมุนออกทางนี้นะครับ นี่นะครับ
Wow.
หัวก็ซื้อจาก rkkspearfishing นะครับผม เปลี่ยนออกนะครับ เอาตัวเดิมออกนะครับผมเอาของเดิมออก ที่จริงก็ใช้ได้นะครับ ของเดิมนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ผมอยากได้อีกแบบอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแต่บุคคลนะครับผม ชอบใครชอบมันนะครับ นี่นะฮะ ผมก็จะดึงออก เก็บไว้นะครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหาที่แกะก่อน โอ้ย ไม่ได้เอามีดมานะครับ โอเค <coughs> ใส่ตัวนี้กันครับ สีฟ้านะครับ ใส่สีฟ้าเสร็จปุ๊บ ก็ใส่ตัวนี้รอบนึงครับ น่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวซับแรงกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวสีฟ้าๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งจากพี่แฮทได้เลยนะครับ rkkspearfishing <coughs> นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ <coughs> แกะออกก่อนนะครับ แบบนี้จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็เหลือปลายมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น เชือกนี่ถ้าใครอยากได้ก็สั่งจากพี่ฮาร์ดได้เลยนะครับ เหนียวมากโคตรเหนียวเลยครับ 1.5 มิลนะครับ เสร็จปุ๊บใส่เข้าไป แล้วก็ใส่หัวเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวนะครับ <coughs> นี่ก็สั่งจากพี่ฮาร์ดเหมือนกันนะครับผม ของใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ rkkspearfishing นะครับ นี่นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ใส่เข้าไป เหมือนจะติดอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เข้าละ หัวนี่เป็นเกลียว M7 นะครับ ขันให้แน่นนะครับ นี่นะครับ น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ย แน่นแล้วครับ โอเคครับผม นี่ครับ สวยงามไหมครับ ใสวิ้งเลยครับ มากับร้าน
สนใจอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลา ติดต่อ rkkspearfishing ได้เลยนะครับ